เฮ้ยไอ้แว่นนี่มันใครวะ เฮ้ย ไอ้แว่นนี่มันใครวะ สัตว์ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะผม วันนี้ก็มาอยู่กับอ่าพี่น้ำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ย คือก็คือแบบ ผมนะครับผมก็ได้มาอ่าเล่นอ่า จี ที เอ San เนาะอ่าตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ FiveM Game นะครับผมอ่าเซิร์ฟ FiveM Game ตอนนี้เขาก็แบบ คือทำแบบว่าระบบออกมาค่อนข้างดีนะครับผม ตอนนี้ก็รับของอะไรเรียบร้อยละโอเค ตอนนี้มีตังค์อยู่ในตัว ห้าพัน เนาะ แล้วก็อันนี้ อ๋อ ตู้ เอ ที เอ็ม อุ้ยนี่ไง มียอดเงินในบัญชีเนาะ ถอนได้ไหม ถอน อ๋อ ถอนตรงนี้ อ่า ถอนมาหนึ่งหมื่นดิ ลองดู ลองดู อ่า โอเค อุ้ย เอาว่ะ โอเค แล้วก็กระเป๋าเนาะ กดตัว Y แล้วก็ อันนี้จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ อีเวนต์ อุ้ย มี มีแบบ อีเวนต์ให้เล่นด้วย แล้วก็ สถานะตัวละคร แล้วก็ท่าทาง โดเนท ช่วยเหลือ ตั้งค่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ อ่า นำทาง คือ ก็คือ จี พี เอส อีเวนต์ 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 ก็คือ AirDrop แล้วก็ซ่อม สายไฟ กระโดดเกาะ ออ อเทม อะไรวะเนี่ย อันนี้ AirDrop อยู่ไหนอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย <laughs> วิ วิ แล้วคือ เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งสังเกต แผนที่ของเขานะครับ ก็คือแบบ จะมีแบบว่าเป็นแบบ อ่า สัญลักษณ์บอกด้วยนะ อ่า อันนี้คือโรงพยาบาลเนี่ย เอาว่ะ แล้วคือไม่เหมือนใครด้วยประเด็น อันนี้ อันนี้โรงพยาบาล อ่า อยู่แถวแถวอู่เนาะ แล้วก็ อ่า อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อำเภออะไรสักอย่างนั่นแหละ <coughs> เป็นที่อยู่ของแบบว่าตลอทั้งหลาย แล้วก็เดินมาตรงนี้ อันนี้ก็ อ๋อ ร้านค้า อุ้ยเยส ร้านค้า ก็ถือว่าระบบ ระบบที่เขาทำออกมาตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชม ถือว่าแบบโอเคเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย คือระบบมัน อ่า ยังไม่แบบ ได้ขนาดนี้เลยนะครับ อืม ไม่มีแบบ บัตรทำงานอะไรด้วย เราก็น่าจะต้องซื้อบัตรทำงานว่ะ ถ้าเราไม่ซื้อเนี่ย เราอาจจะทำงานไม่ได้ โอเค ซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ มือถือเรายังไม่มี เราก็น่าจะต้องซื้อมือถือด้วยเนาะ มือถือ มือถือ โอเค จัดไป มีสบู่อะไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้มีมือถือละเช็ด เย็ดขี้ท่านผู้ชม เย็ดเด้อ การจับมือถือแบบว่าอัปเดตมาใหม่แบบ โอ้โห มือถือคือโคตรสุด มีอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้น่าจะมีแท็กซี่ จี พี เอส แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เรียกหน่วยงาน ก็มีเรียก อ่า ตำรวจ เรียกหมอ เรียกช่างเนาะ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ทวิตเตอร์ เอาเดี๋ยว อ่า ใส่ข้อความที่ต้องการโพสต์ลงทวิตเตอร์ รอบละสิบบาท ฮะ ได้เสียตังค์ด้วยเหรอ เอาดี ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เสียตังค์เหรอ เอ้า อะไรอ่ะ ได้เสียตังค์เฉยเลย มุมกล้องถ่ายรูป เฮ้ย เย็ด เย็ด อะไรวะน่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เช็คราคาตลาด ตอนนี้อะไรแพงอ่ะ ตอนเนี้ย เฮ้ย อันนี้แพงอยู่นะ เศษขยะ แล้วก็ข้าวหอม เศษ เศษขยะ แล้วก็ข้าวหอมเนาะ ข้าวหอมเหรอ อันนี้เป็นการโอนตังให้เพื่อน โอนเงิน จี พี เอส ดูราคาตลาด ดูรถ ที่อยู่ใน แมป อันนี้เป็นการโทร มีการเมมเบอร์ข้อความอะไร โอ้โห เยอะแยะ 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 มันออกไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย โอเค คิดว่าจะออกจากไอ้หน้าต่างเมื่อกี้นี้ไม่ได้ละ อุ้ยเจอ เย็ด เจอผู้สาวอ่ะ ว้าย สวัสดีครับ อุ้ย เจอสาวนะผู้ชมฮะ เจอสาว สวัสดีครับ ไอ้ เฮ้ย ไม่ได้ยินผมปะเนี่ย สวัสดีครับ ได้ยินเปล่า สวัสดี ได้ยินหรือเปล่า อันนี้ อันนี้พี่เล่นมานานหรือยังครับ พอดี พอดีผมเป็นเด็กใหม่พี่ ผมต้องแบบทำ ทำยังไงบ้างอะครับ พอดีผมเพิ่งมา
เพิ่งเล่นครับ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมแล้วมือผมมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ท่านผู้ชม มือผมอีกข้างหนึ่งอะ ข้างขวามันเป็นเหี้ยอะไรวะ มือข้างขวาผมมันเป็นไร
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะ
ทำไมมันวิ่งแบบนั้นวะ อ๋อนี่ไงปกติละเดี๋ยวเฮ้ยผมรู้สาเหตุละ สาเหตุก็คือการไอ้นี่เว้ย การหยิบมือถือ นั่นไง
เธออยู่ไหน
กูว่าละ
ก็เครียดเขากว่าเขาจะเข้าได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไอ้เหี้ย ก็คือการหยิบมือถือนะครับท่านผู้ชมมันจะอ่าแขนอ่าอุ้ย ผู้เล่นใหม่เหี้ยแม่ง
เหมือนกันเขาก็อยู่เด็กใหม่
มีมี มีมีรถกระบะด้วย
เธออยู่ไหน
ขอได้ไหม เสียบเลยเนาะท่านผู้ชม ขอแล้วกันนะครับพี่ชายอุ้ยเดี๋ยวทำไมเออลงมาลงมาลงมาพี่ผมขอนะพี่ ถือว่า
ทำไมไม่ไปอยู่นี่อ่ะ
ถือว่าผมขอ เอ้า โอ้เขาล็อกรถว่ะชิบหายละ ซวย ซวยละทีนี้อันนี้น่าจะกระบะ โอ้โห ว่าจะได้กระบะไปแบบขับรถเล่นว่ะ โอ้โหอะไรวะ แล้วผมติดด้วยไงประเด็นชิบหายละ อาย มันบั๊กอะไรวะเนี่ย โอ้ว่าจะขโมยรถไปแบบ ทำงานซะหน่อยเมื่อกี้เนี่ย โอ้พี่ชายพี่ทำไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ชาย สวยสวยสวย โอ้ เกือบออกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเสกรถกันดีกว่าท่านผู้ชมฮะ โอเค เสกรถ สวยสวย
ว่าไง
เข้าที่เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีนะอุ๊ยเยสอันนี้เป็นรถที่เขาแจกเนาะ ว้าว ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ เดี๋ยวท่านผู้ชมและไอ้กระบะคันนี้มันเป็นอะไรกับผมมากไหมวะ ท่านผู้ชม เขาน่าจะหัวร้อนหรอที่ผมแบบไปขโมยรถเขาน่ะ เขาหัวร้อนหรอ มาดิ เน็ตเน็ตเขา เน็ตเขาช้าหรือเปล่าน่ะ ทำไมเขาชนผมไม่ได้เลยวะ โอ้ แม่งเกือบมีเรื่องฮะ <laughs> เกือบมีเรื่อง ข้าวหอม ข้าวหอมก็ราคา ราคาข้าวหอมก็คือแบบดีเนาะ เฮ้ยมันมีงานแบบว่าเก็บรังผึ้งแล้วก็แบบ โอ้โหเยอะแยะ เช็คราคาเนาะ เช็คราคา ราคา เฮ้ยเดี๋ยว ก็เขาจะมาขโมยรถผมป่ะน่ะใจเย็นนะ ผมไปก่อนแล้วกันว่ารถเขาพังว่ะ <laughs> รถเขาพัง ผมไม่เกี่ยวผมไปละ เชอู้ใครวะน่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมว่าจะมาปักหลักที่เมืองอ่า FiveM Game เนาะ เฮ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเซิร์ฟดิเขาไม่ เขาเรียกท่านผู้ชม อ่า ก็คือเขาเรียกว่าเมืองเหรอหรือว่าแบบ เรียกว่าแบบเซิร์ฟเพราะว่าแบบ ผมก็ เพิ่งเล่นอ่าเพิ่งเล่น เพราะว่าเว้ยผม cast
รถด้วยนะคะ
โอ้ย ฟังเกือบไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้ชมฟังทันไหม เขาบอกว่ารถกำลังจะ หุยหุย หุยเอา ไอ้ชิบหายแม่งรถพังมันรถพังมันเอาบ่ได้มันเอาบ่ได้มันรถพัง ท่านผู้ชมฟังทันไหมครับ ก็คือ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนเว้ยก็คือเขาจะลบอ่ารถออกเว้ยแล้วแบบ มีเสียงผู้หญิงแบบ แม่งโคตรน่ารักว่ะ ตัวจริงน่าจะน่ารักว่ะ แบบว่า อ่า โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยผมอัดคลิปไม่ทันเขาพูดว่าแบบ รถกำลังจะเริ่มนะคะ
ครับ
เอ้า
อุ้ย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 ชนชน
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ อุ้ยเราต้อง
ครับสวัสดีสวัสดี
อ่าพี่ชายผมเป็นเด็กใหม่ผมต้องแบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มต้นยังไงก่อนนะครับ
อ๋อคุณมาถามถูกคนละครับจกปูนจกปูนเลย
เฮ้ย
จกปูน
เฮ้ยรถรถพี่ชายซื้อซื้อมากี่บาทพี่
ร้อยร้อยโอซี
โว้ย เอาดี
จกปูน
พี่พาผมไปหน่อยดิพี่
ได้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 
ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ได้ได้
ล้อเล่นเจอกันไปละ โอ้ยเฮียแม่งจะเอาแม่งจะเอาจริงท่านผู้ชมผมจะไปฟาร์มเว้ยผมจะไปเก็บข้าวเว้ย โอ้โอ้ ว้าย โทษครับ ขอโทษครับ ไอ้ชิบหายผมเลี้ยวแล้วโอ้ยเหี้ยรถแม่งอย่างกำเลย ผมเลี้ยวแล้วแม่งแบบแม่งยังชนอ่ะ คิดดูดิ โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย มันเอารถ มันแจกรถอะไรกูวะเนี่ยโอ้แล้วแม่งผมเด้งว่ะเกมแคสครับ เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชมครับ